โ <c oughs> <ป>อ,อ้หอมบัดป๊าบานีกินข้าวยังบ่แล้วบัดน,นี้วะอามึงมากกินซาซดซากะซาุดติบกินตัน้ง6:00ตอนนี้นแล้วยังกินบ่ล้นี้อ้ากินซากะิดกินไว้กะิดก็ยังไน,นี้นมาสป,ปานมึงนี่โ <c oughs> มึงนี่เนาะมาๆ,ๆ,ๆ มามาทุกคนมือนี่คําตามียาสีเข่วเด็กดีมาแนะนําเป็นยาสีเข้วสมุนไพรผสมกับน้ายาบ้วนปาเป็นของเด็กน้อยอายุ3มปีขึ้นไปใส่ได้ยาสีเข่วเด็กดีตัวนี้เป็นแบรนด์ของคำพูดคําตาเองเลอทุกคนคำพูดคาตาตั้งใจเฮ็ดสิ่งดีๆมาให้ทุกคนได้ใส่พวกใดที่เป็นเช่าแมงแข้วเหลืองแข้วดาแข้วมีหินปูนหลายมักเจ็บแข่วมักเจ็บเหือกเลือดออกตามวางแข้วมันหาพวกนี้ยาสีเข่วเด็กดีของคำพูดคําตาเอาอยุตัวนี้เป็นตัวทดลองเ้อทุกคนสอนตัวแท้ทางคูงา ดอยู่คาดว่าจะมาไม่ไวัยนี้รล้สัตว์ของมันก kind ็ of หอมหวานหมักไม้เอทให้เย็นปากยเย็นแข้วสีแล้วเฮ็ดให้แข้วขาวเฮ็ดให้ลมหายใจหอมผดอยากลองพิมพ์ไว้กล้องคอมเมนต์นี่เดินแล้วคำตาจะฝากไปให้ตอนนี้คำตาขอไปองเรียนก่อนบ๊ายบาย